มา
นี่ เอ้ยเอ้ย
เอายังตัก
เอาได้บ่ละ
เฮ้ยยาย นี่โน่น
มื้อนี้มาเอาปลาขอน ขอนคักปะโอ้ยคือขบในนั้นน่ะลูกเอาแม่นี่นี่นี่
อ่ะ
จับอ๋อ เต็มตาแม่เลย จับหัวมันเด้
เนี่ยมันอยู่นี่
งมเอาจับดีนั่นเด้ลิงตัวน่ะ จับหัวมันเออ
โอ้ยมันลื่น
นี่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 มามาตักอ๋อ
ตักใจตักใจ
นี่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 ตัวนี้ลูก
งมมา
เอาให้มันลงเลยมันหมักลง เอาอีดำลงดำจับหัวมันพี่ลูก อันเดแม่
นั่น
เกิดมันออก
อุ้ยเอาย่านกี่ต้ม
กูคือกันฮะ
ของเพิ่นระบจับหัวม
เอ้ยั
น
โอ้ยไหม
อ้าวคือว่าในนั้นน่ะ
ดูดู
เต็มจับหัวลูกคมหัวมันไว้เอาสองมือ สองมือลูกสองมือเออนี่ นี่นี่นี่ทางหลังทางหลังนะนิดนี่นั่นนั่นสองตัวมังมังมัง
เขาแข็งกับมี
โอ้โห ย่าน
ถุงแยงคือขาดออกทั้งนี้นะ
ย่านดิ โอ้ยยายทงแยงขาด
มาใช้นี่ก่อนเดี๋ยวเผาละ ให้ถุงแยงก็ดูสิ
จับหัวลูกงับเขาเออเออเอานี่
เอาเด้อ
สองมือที่ลูกพุ่นๆน่ะมันขึ้นเลยหัน คมบุบหัวงบหัวเลยนั่นนี่เออ เออพูดไปเลย
หวานเจี๊ยบ
เออ
อุ้ย
นั่นตัวนั้นนั่นเอาควบลง มันเอา
เอ้ย
เอาสองมือสองมือ สองมือได้แล้ว นี่นี่ตัวนั้นเห็นบ่ เห็นบ่
วิทย์ขึ้นเทิงมันวิทย์ขึ้นเทิง วิทย์ขึ้นเทิงนะ
นี่นี่นี่
นี่
นี่ นะ วิทย์ขึ้นเทิง โอเค
เอาอีกเออนั่นแหละ
อย่าคุบในนั้นมันง่วมไปรู้ละกรรมเอา
งมเอา งมเลยกำเลย
ก็ยืนขึ้นในก้นนะ
นี่นี่นี่ปลาปลากระดุก
ปลาดุกนี่
คุบเอา
พูดเอาสวิงน้อยพูด
ปลาเอาอีก
เอามา
อันน่ะบุถ้วยนี่เด้
เออให้มันเข้ามาให้มันเข้า
ไม่ใช่ลิงเขาหู้ด้วย
ก็เจ้าบ่ได้ตักเอามันเจ้าประคมมันลงมันก็ลงเลยเด้ คุบละคุบ สองมือ งมไปเลย เออ ชะขึ้น เออ หันเดชะปลาขึ้นพร้อมนี่ หันเดเดชะขึ้น มาจับเอาปลาก่อน จับปลาก่อนนี่ ไปจับปลาใส่แยงไงไว้ เออ หุ่น นี่นั่น นั่นเด้สองโตผู้ เออ
เออ เข้ามา ดีดี